โอ้โหดูโอ้โหนี่นี่นี่มึงเป็นโจรไหมเนี่ย เฮ้ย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 ทำไงโอ้โห โหนี่เราต้องระวังโจรด้วยเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อเหลือเอา ก็ยังมีอยู่สองและและ โจรขโมยไปหนึ่งเฮ้อปั๊มของฮะ เกมแม็กบัก Gamer Shop Simulator ครับคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีน้องๆเนี่ยนะครับผมแนะนำกันเข้ามานะครับในคอมเมนต์นะแล้วก็น่าสนใจดีนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมีภาษาไทยในเกมโอ้โห ง่ายสำหรับคนโง่ๆอย่างผมเลย <laughs> แล้วทำไมเพลงมันชวนหลับขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอะไรคือปริมาณอ๋อโอเคโอเค โอเคปิดขออนุญาตปิดเพลงนะครับเพลงแม่งชวนหลับมากเลยฮะไม่อกี้กูหาวเลยนะ <laughs> มากราฟิกเป็นยังไงบ้างนะครับผมเป็นอ่า full screen window แล้วกันนะครับ อ้าวค้างเลย เอาค้างเลยอ่าฮัลโหล อ่าฮัลโหลค้างเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราตั้งเป็น full screen window นะครับคุณภาพว้าวได้ถึง high นะครับผมมามาดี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 อ๋อนี่ผมปรับเป็นภาษาไทยนะครับตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วน่าจะพร้อมเข้าเกมกันเลยใส่ชื่อร้านของคุณเฮ้ย ก็ต้องลุงเหม็นอยู่แล้วป้าชื่อร้านมันต้องร้านลุงเหม็นอยู่แล้ว ร้านลุงเหม็นชอบ แกทำมาทั้งร้านเกมนะครับผมแกทำมาทั้งปั๊มน้ำมันตอนนี้แกมาเปิดร้านเป็นเป็นร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ไอ้น่าสนว่ะ เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะคุณผู้ชมนะชื่อทำไม feel มันเหมือนเกมผีเหมือนกันนะ <laughs> ทำไมมัน ทำไมมันมืดอย่างงี้วะโอเคผมวิ่งไปดูอ๋อโอเคมีหลอดนะครับผมหลอดหลอดวิ่งอุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ X X X คืออะไรวะ <laughs> ทำแบวไอ้ปีมเหม็นทำไมไม่รู้จัก อาจจะไม่ใช่ว้ายเชี่ยตกใจหมดเลย <laughs> อีเจ๊มึงเป็นใครเนี่ยมึงใครวะเนี่ยโอ้โหมาตกใจหมดเลยคุณผู้ชมอะ ฝาแฝดแหละ <laughs> โอเคอ๋อนี่ร้านผมลุงเหม็นว่ะเปิดให้บริการว่ะคุณผู้ชมแล้วผมทำไงกด E ว้าวโอเค ต้องจ้าง teller ก่อนเปิดร้านร้านปิดนะคะอะไรคือ teller วะคุณผู้ชมโอเคนี่คือเริ่มต้นแล้วใช่ไหมเปิดเสียงก่อนอะไรอ่ะอ๋อซ่อมแซมโอเคตอนนี้มีหน้าต่างคิดเงินแล้วโอเคแล้วผมทำอะไรได้อีกนะครับเดี๋ยวลองทัวร์โอเคเปิดโอเคเดี๋ยวทัวร์นิดนึง โอ้ทำไมมันรกโสโครกซกมกขนาดนี้นะคุณผู้ชมอะไรอ่ะ skip the day ก็คือกดแล้วมันจะข้ามวันไปเลยเหรออะไรอย่างนี้เหรออ๋อไม่ได้ยังไม่ได้โอเคยังไม่ได้ไม่เป็นไรอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของหลังร้านนะครับผมเวลาเราซื้อของปะอ๋อนี่รถขับมาส่งปุ๊บเข้าหลังร้านปุ๊บเอาอุปกรณ์โชว์ไปหน้าร้าน คู่แข่ง ihave ฮะ <laughs> ไอเหม็นฮะ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นและอันนี้เปิดได้ไหมไม่มีไฟฟ้าเอาเวละอันดับแรกมันให้ผมทำอะไรเนี่ยให้ผมเก็บขยะก่อนปะอ๋อโอเคให้ผมเก็บขยะก่อนมันน่าจะซกมกโสโครกเกินไปนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาเก็บขยะกันก่อนโอ้โหถามจริงแม่งเอ้ยเริ่มต้นมากูก็เป็นพนักงานเก็บขยะเลยคุณผู้ชมไปไปเก็บไปเรื่อยๆครับโอ้โหมีล้อยงล้อยางว่ะคุณผู้ชมมีอะไรให้เก็บเพียบ โอเค อ๋อได้อยู่ไม่น่ายากไม่น่ายากในการกลับมาเปิดร้านในครั้งนี้นะครับผม ลุงเหม็นจะกลับมาเฟื่องฟูในธุรกิจร้านว่ะนี่นี่เราจะ ไปทุกอาชีพจริงๆเหรอคือเราจะเฟื่องฟูทุกอาชีพเกินไปหรือเปล่าลุงเหม็น ฮะลุงเหม็นจะรวยเกินไปหรือเปล่าลูกเมียจะเอาเงินไปใช้ไหนหมดโอเคทำความสะอาดไปก่อนนะคุณผู้ชมนะผมยังไม่รู้ต้องทำอะไรนะครับอ๋อขวาล่างเนี่ยจะมีบอกว่าเต็มใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นถุงเรียนรู้ไว ไอเหม็นนี่มันอยู่ในหัวไอเหม็นหมดแล้วเออโอเคมีเวลาบอกด้านบนนะครับผมพร้อมกับวันที่วันนี้น่าจะเป็นวันแรกของเรานะครับคุณผู้ชมโอ้แล้วใครเอาอิฐมาตั้งเล่นเนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยโอเคเก็บไปเก็บไปอย่าบนปากฉลงปากฉลามโอ้โหเก็บหมดเลยเนี่ยอันนี้คือเก็บหมดเลยใช่ไหมเพิ่มรายการในสินค้าในคลังคงเหลือโอเคโอเคเดี๋ยวเก็บนี่ก่อนขออนุญาตเก็บก่อนนะครับอ๋อนี่ไงมันอยู่ในแถบโอเค เกิดการเรียนรู้อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำความสะอาดนิดนึงนะครับอ๋อที่เหลือจะล็อกอยู่คุณผู้ชมโอเคได้แล้วถ้าเราจะเอาพวกขยะนี้ไปทิ้งล่ะเราทิ้งตรงไหนอ่าน่าจะตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวกดแท็บขึ้นมาก็ไม่ยากคล้ายๆลุงเหม็นป่ะนี่ลากมาใส่ที่มือและโยนทิ้ง โอเคแค่เนี้ยโอ้โหชิวนึกว่าจะยากกว่านี้ ไอเหม็นมันเจอมาเยอะแล้วแค่นี้คือกระจอกงอกง่อยบอกได้เลยนะครับผมว่าชิวโอเคเอานี่นี่ขยะหล่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เห็นผมอย่างนี้นะผมเป็นคนรักความสะอาดมากนะคุณผู้ชมนะโอเคทิ้งขยะไป โหนี่อะไรเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยว่ะโหนี่กูเก็บกี่วันจะหมดเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกูมาเป็นเจ้าของร้านนะเว้ยไม่ได้มานั่งเก็บขยะนะเหลือเชื่อว่ะโอเคเก็บไปอย่าบนอย่าบนเหม็นอย่าบนเก็บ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 แล้วเมื่อไหร่ผมจะเริ่มสั่งคงสั่งของได้ผมอยากสั่งของแล้วเว้ยเก็บขยะนิดนึงเก็บขยะนิดนึง เดี๋ยวลูกค้าเข้ามาเห็นเนี่ยเขาจะแบบรีวิวร้านเราไม่ดีพอเขารีวิวไม่ดีเนี่ยนะครับผมร้านเราก็ไม่มีคนเข้านะครับยิ่งเป็นร้านค้าขายเนี่ยคือความสะอาดเนี่ยมันยิ่งสำคัญขึ้นไปอีกนะครับผมผมยังเปิดร้านไม่ได้อีกเหรอทักษะคืออะไรอะ move อ๋อโอเค อันนี้น่าจะอัปเกรดกระเป๋านะครับแล้วก็อัปเกรดค่าวิ่งต่างๆโอเคไม่ยากฮะไม่ยากไม่ยากและไอ้ไอ้ที่อยู่บนชั้นนี่เราต้องเก็บด้วยไหมลุงเหม็นต้องเก็บไหมครับน่าจะต้องเก็บด้วยนะครับผมนี่ก็น่าจะขยะทั้งนั้นเลยโอ้โหยาวงานยาวครับแต่ว่าเรื่องงานยาวงานหยาบครับเก็บไปลุงอย่าบนอะไรเต็มอ๋อโอเคเดี๋ยวเราต้องไปทิ้งก่อนสักครู่ครับสักครู่ครับเดี๋ยวทิ้งก่อนโอ้โหยาวอย่างนี้คือยาว โอเคเรียบร้อยเก็บขยะกันเถอะเราจะได้เริ่มเปิดร้านโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย เละเทะแหมะแฉะไปหมดแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เปิดร้านนะคุณผู้ชมผมไม่ไหวเนี่ยอยากรวยแล้วเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนอย่าบ่นเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนโอเคอะไรเก็บได้เก็บให้หมดครับเก็บได้เก็บให้หมดเนี่ยเขาบอกเราไม่มีไฟฟ้าแล้วเราต้องติดต่อไฟฟ้าตรงไหนวะคุณผู้ชมมัวแต่เก็บขยะเนี่ยเมื่อไหร่จะรวยเราไม่ได้รวยจากการเก็บขยะนะลุงเหม็นแกใจร้อนนะเหลือเชื่อหรือว่ามันเป็น quest เราต้องเก็บขยะให้หมดก่อนก็มีโอกาสเป็นไปได้คุณผู้ชมที่เราเพ้อเนี่ยมันเป็นไปได้หมดเลยอย่าลืมนะครับว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้เพราะฉะนั้นใครที่เคยดูหรือว่าเคยเล่นมาแล้วเนี่ยใจเย็นนะครับอุ้ยพี่ปิมทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมกูกูไม่เคยเล่นไงเฮ้ย คุณผู้ชมมันมีคีย์บอร์ดว่ะคีย์บอร์ดมาจากไหนวะแล้วถ้าผมขายได้ไหมคีย์บอร์ดอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยคีย์บอร์ดเนี้ยกด T ดูข้อมูล เอ้าทำไมกด T ไม่ได้วะเฮ้ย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 อ๋อนี่เหรอเราสามารถตั้งขายได้แล้วตั้งตรงไหนอะก็เราไม่มีชั้นไอ้เปรตเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อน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 ใจเย็นเอาไว้ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวเก็บไปทิ้งก่อนนะครับคุณผู้ชมเราสามารถเอาชั้นตรงนี้ไปไปตั้งหน้าร้านได้ปะสามารถยกได้ไหมไม่ได้ยกไม่ได้คุณผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงอุ้ยผมได้คีย์บอร์ดอีกอันนึงแล้วโอ้โหโอเคเท่ากับเราเก็บขยะไปด้วยเนี่ยเรามีโอกาสจะเจอของนู่นของนี่ใช่ไหมอารมณ์ประมาณเหมือนเราเก็บร้านอะไรอย่างงี้ปะเพราะเท่าที่ดูนี่ผมได้คีย์บอร์ดมาสองอันแล้วนะคุณผู้ชมแสดงว่าคือมันตาม quest เลยผมต้องเก็บขยะให้หมดก่อนนะครับอ๋อโอเคนี่ไงเผื่อเราจะเจอคีย์บงคีย์บอร์ดอีกนะเอามาขายทำทุนนะครับผมเพราะว่าเหมือนในตัวเราเนี่ยจะมีเงินอยู่หกร้อยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเงินหกร้อยเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับเก็บให้หมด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 ครับขออนุญาตเก็บครับเท่ากับตอนนี้เรามีคีย์บอร์ดสองอันแล้วคุณผู้ชมอุ้ยสามอันแล้วนี่หว่า โอเคไปนี่น่าจะหมดแล้วปะเหมือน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 หมดแล้วโอเค เนี่ยหมดแล้วแล้วไงต่ออ่ะเดี๋ยวผมต้องเก็บข้างนอกด้วยโอ้โหนี่กูไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งวันนี้กูเก็บขยะก็ไม่ต้อง นี่คืออะไรอ่ะ เอ้า คืออะไรอ่ะอ๋อชั้นวางไอ้ยาไอ้ยาชั้นวางอันเบลเลอร์มองไม่เห็น ไอ้เหม็นเนี่ยมันไม่มันไม่ค่อยขี้สังเกตนะโอเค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 สมมติว่าเราตั้งตรงนี้ได้ปะ ฟึบนี่ลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บเจอเจอตรงนี้เลยได้ปะผมขายได้เลยปะเอาล่ะ โอ้ยคีย์บอร์ดแหลมๆครับคุณลูกค้าครับผมเพิ่งไปค้นเจอจากขยะเอ้ยไม่ใช่ผมเพิ่งรับมาเลยครับผมโอ้โหจากเมืองนอกเลยนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมรับรองว่าใช้เนี่ยนะครับผมการเดินหรือว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะผิวเลยนะครับแล้วผมเปิดร้านยังเปิดร้านยังไง มันบอกผมไม่มีไฟฟ้า ปิดร้านในขณะทำการนี้ปิดร้านยังไงอะผมต้องเดินไปปิดหน้าร้านเหรออะไรวะงงจังเลยแล้วเปิดไฟได้ไหม อ่ะไม่ได้มันบอกว่าผมไม่มีไฟฟ้าก็แสดงว่าผมก็ต้องไปหาไฟฟ้าซึ่งหาไฟฟ้าตรงไหนวะในเมืองนี้มันมีไฟฟ้าเหรอเนี่ยสภาพอย่างกับบ้านร้างไปครับโอ้โหนี่เป็นโรงแรม hotel อุ้ยอะไรอะ อะไรอะทำไมกู warp กลับมา ทำไมกู warp กลับมาแต่มันบอกว่าร้านผมมันอยู่ในสถานะปิดอยู่นะตอนนี้คุณผู้ชมแล้วผมจะเปิดร้านยังไงวะเปิดก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้มันบอกเราไม่มีไฟฟ้า อ่ะโอเคข้ามวันได้เลยเหรออันนี้คือเหมือนมันบังคับให้เราข้ามวันถูกไหมโอเคอันนี้เป็นวันที่สองก็คือการกดสวิตช์เนี้ยเป็นการ save ถูกไหมครับคุณผู้ชมโอเคคีย์บอร์ดยังอยู่ยังไม่มีใครมาซื้อเลยสักคนเหลือเชื่ออ่าโอเคเปิดร้านต้องจ้าง tailor ก่อนเปิดร้านอันนี้ใช่ tailor ไหมครับเอ่อโทษนะครับใช่เออคุณใช่ tailor ไหมไม่น่าใช่แม่งเดินไม่สนใจกูเลยแล้วใครคือ tailor วะเออเจ๊เจ๊ใช่ tailor ไหมอ่ะเออใช่เจ๊ tailor ไหมครับคิ้วโก่งๆแบบนี้หน้าตาดูโหดๆแบบนี้ tailor ไม่น่าใช่ใครคือ tailor วะเนี่ยอ่ะปิดประตูก่อนใครคือ tailor วะแต่ผมกดอะไรไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมครับเปิดคอมก็เปิดไม่ได้มันบอกว่าผมไม่มีไฟฟ้าอืม โอ้อันนี้หรือเปล่านี่ไง ในที่สุด กูก็เปิดไฟในร้านได้ละแค่นั้นละโอ้ยก็จะเปิดได้อันไหนเปิดได้ปิดโอเคอันนี้น่าจะเปิดไฟสว่างโอเคไหนดูสิ ยินดีต้อนรับลุงเหม็นมามามาเรามีบิลที่เราจะต้องจ่ายนะครับค่าพื้นที่ราคายี่สิบนะครับจ่ายไปเลยครับจ่ายไปเลยบิลเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วในการจ่ายนะครับผมผมเป็นคนชิวๆอันนี้ก็เป็นพนักงานคุณผู้ชมนะครับชื่ออะไรอะเบนน่าเหรอเออคนขายนะครับผมราคาค่าจ้างเนี่ยครับห้าสิบเอาจ้างมาจ้างมาจ้างมาจ้างคนงานครับอันนี้ก็เป็น สามพันสองร้อย ครับเป็นกล้องวงจรปิดอันนี้คืออะไรอ่ะโอเค ก็คือเป็นการซื้อของมาขายคุณผู้ชมมีจอภาพมีคีย์บอร์ดหนู เมาส์อ๋อมึงแปลว่าเมาส์คือหนูเหรอ <laughs> โอเคโอเคได้อยู่แผ่นรองเมาส์คอมพิวเตอร์โหมีตั้งแต่แบบ low grade นะครับจนไปถึงแบบโหระดับ สี่พัน กว่าดอลเลยคุณผู้ชมมีลำโพงขายเอ่อไมโครโฟนนะครับผมมีอะไรอีกไหมอ๋อหมดแล้วที่เหลือจะเป็นรถเข็นกับคำสั่งซื้อของเรานะครับไม่เป็นไรไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวสำรวจก่อนนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ การพนันอีกแล้ว <laughs> กูไปทุกที่เจอการพนันทุกที่เลยฮะ <laughs> shop อะไรอะ painter มันคืออะไรอ๋อโอเคทาสีนะครับ My Shop โอเค My Shop ตอนนี้ร้านเปิดอยู่ค่อยๆเรียนรู้นะคุณผู้ชมนะอ๋ออัปเกรดต่างๆนะครับอันนี้เป็นรีวิวร้านของเราคุณผู้ชมโอเคขอเข้าไปดูก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้เรามีพนักงานขายแล้วนะครับผมพร้อมกับสินค้าเฮ้ย นี่คือขายออกแล้วเหรอคุณผู้ชมผมขายออกไปแล้วเหรอคือเหลืออันเดียวเว้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์อีหนูอีหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวอร์นะเวอร์นะถ้าขายออกนี่คือเวอร์นะไหนดูก่อนดิว่าขายออกจริงเปล่าเฮ้ยอะไรมันจะขายง่ายปานนั้นนี่ง่ายกว่าลุงเหม็นอีกหรอ อ๋อนี่ไง นี่ไงผมขายออกไปโอเคล่ะไอ้ปิมมันยาวแล้ววันนี้แค่นั้นละ โอเคเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราน่าจะซื้ออะไรที่มันต้นทุนต่ำๆมาขายก่อนนะคุณผู้ชมนะอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีอยู่ห้าร้อยแปดสิบก็โอเคมาสักหนึ่งก่อนหรือสองได้เลยสักสองแล้วกันนะครับผมแล้วก็คีย์บอร์ดมาสักสองคีย์บอร์ดสามสิบดอลเลยแล้วก็เมาส์อีกหน่อย โอเครถเข็นไหนดูดิเท่าไหร่โอ้โหสองร้อยกว่าเลยว่ะแต่ต้องเอาเพราะตอนนี้เนี่ยในร้านเราเนี่ยไม่มีอะไรขายแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่นี่นี่ลูกค้ามาซื้อเนี่ยนี่หมดเลยอ่ะคือลูกค้าเขาเหมานะคือด้วยชื่อเสียงลุงเหม็นนะที่คือสั่งสมมานานนะครับเป็นเจ้าของร้านเกมที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกนะครับมันก็ไม่แปลกที่ลูกค้าเนี่ยเขาจะตามมาอุดหนุนกันเนี่ยนะครับนี่ผมพูดตรงๆเลยนะก็คือลูกค้าติดอกติดใจกันนะเออนะครับผมเอาเลยไม่ไม่กูทิ้งไม่ได้วะเนี่ยไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวรอร้านมาส่งรอของมาส่งแล้วเราจะเอาของขึ้นเชลฟ์กันของมาส่งยังเอ่ยหรือว่าของมันมีเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปดูก่อนนะครับยังไม่ค่อยเข้าใจระบบมันนักนะคือกำลังอยู่ในช่วงกำลังเรียนรู้นะครับผมอ๋อยังไม่มีนะน่าจะต้องรอของมาส่งก่อนนะครับโอ้ตอนนี้คือของหมดร้านแล้วคุณลูกค้าขอโทษด้วยครับโอ้ย ลุงเหม็นเสียจุยอะที่ปล่อยให้ลูกค้าแบบปล่อยให้ลูกค้าหลุดมือไป แล้วมาส่งหรือยังเนี่ยทำไมมาส่งช้าจังอะเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูในคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับเผื่อกดอะไรผิดคำสั่งซื้อนี่ไงคำสั่งซื้อสถานะการส่งสินค้าสองวันจริงปะเนี่ยคือผมต้องรอสองวันเลยเหรอเอ็งตลกไปละเฮ้ยอันนั้นงั้นกูรีบปิดร้านเลยงั้นกูรีบปิดร้านเลยปิดร้านสำหรับปิดเอาโอเคโอเคต้องปิดร้านก่อนใช่ไหมโอเคโอเคปิดร้านมามาเฮ้ยต้องรอสองวันเลยเหรอสั่งของที่นึงอันนั้นไปเปล่าโอ้โหตายกันพอดีปิดร้านเอาเบิกเงินออกมาอ่าปิดร้านไงวะโอเคมีแบงค์โอเคมีเงินกู้มีให้เราฝากเงินอันนี้เป็นพนักงานของเราเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยๆเรียนรู้นะโอเคนี่เป็นพนักงานไม่เป็นไร บิลต่างๆไม่มีแล้วเราจะปิดร้านยังไงอะคุณผู้ชมคนดูบอกลูกกูจะรู้มึงไหมอะปิม <laughs> เนี่ยมันยังไม่ปิดเลยอะเนี่ยโหลูกค้ามาเรื่อยๆเลยอีเจมไล่ลูกค้ากูหน่อยดิคุณลูกค้าครับของยังไม่มาเลยครับผมว่ามันต้องปิดจากตรงนี้แหละเพราะว่าเราเปิดจากตรงนี้ก็ต้องปิดจากตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยมันกดปิดไม่ได้ครับอืมหรือว่าต้องไปปิดหน้าร้านวะคือเดินไปปิดเลยป่ะอารมณ์นั้นเอออันนี้เปิดอยู่กดปิดตรงนี้ไม่ได้กูเพ้ออะไรของกูเนี่ยร้านปิดนะคะนี่คือร้านปิดยังอันนี้คือปิดร้านให้กูยังเขาบอกว่าร้านปิดนะคะก็แสดงว่าตอนนี้ผมสามารถกด save แล้วไปต่อได้เลยถูกปะอ๋อหรือว่ามันจะต้องรอตอนกลางคืนไงแล้วมันจะปิดเองคุณผู้ชมโอเค มาส่งยังโอ้ยังไม่มาเลยอ่ะผมไม่มีของขายอะคุณผู้ชมทำไงดีอ่ะ เนี่ยโอเคตอนนี้ร้านปิดอยู่แล้วของไอเหม็นยังไม่มาเลยนี่ค่าบินโอ้โหแป้งภาษีภาษีพื้นที่โอมีโดนเอาคนงานอะต้องจ่ายโอเคไม่เป็นไรเข้าใจกันคนเราทำงานต้องได้เงินนะเออแล้วของที่ส่งไปเมื่อไหร่จะได้ครับเมื่อไหร่จะได้ครับนี่ยังไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมนะอีเจ๊มึงไม่ต้องมามั้งตอนนี้ของก็ยังไม่มีตอนนี้ร้านปิดอยู่ผมสามารถข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยได้ปะข้ามเลยได้ปะคือไม่มีของขายจริงๆอ่ะโอ้โหต้องรอสามสิบวิไม่เป็นไรเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่สั่งทีเดียวเลยวะคุณผู้ชมในเมื่อมันต้องรอนานอ่ะปีมึงจัดไปเลยไมโครโฟนเนี่ยสองลำโพงสอง คือไหนๆก็รอนานแล้วไงเราก็สั่งแบบจัดเต็มไปเลยอ่ะชิบหายแม่งเงินพอจ่ายไหมเนี่ยโอ้โหเงินไม่พอว่ะเนี่ยสั่งไปเลยคือไหนๆมันก็รอนานมากอยู่แล้วไงคุณผู้ชมเราสั่งแบบจัดเต็มไปเลยร้านปิดเลื่อนเลยเลยปะโอเค skip ข้ามได้เลยคุณผู้ชมของใหม่พร้อมส่งมาแล้ว ของมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอเค ไอเหม็นมันไปขายแล้วล่ะแค่นั้นแหละมาแล้วครับ เอา เอาชิบหายบั๊กเอา เฮ้ย โอ้โหเกมเจ็ดสิบบาทบั๊กสามล้าน คุณผู้ชมเป็นบั๊กไอ้เหี้ย กูเหลือเชื่อว่ะ ต้องออกเกมเข้าใหม่ครับอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยกำลังมันๆเลย กำลังมันๆเลยคุณผู้ชมกำลังอินเลยอ่ะชิบหายแล้วผมติดเกมนี้ว่าทำไงดีวะชิบหายนี่ผมติดเกมเหรอนี่นี่ความรู้สึกแบบนี้นี่ล่าสุดนี่คือปั๊มน้ำมันนะอะ ไม่นะอ๋อโอเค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 ผมตกใจทุกไม่ย้อนมาไกลขนาดนี้เลยเหรอโอเคสถานะร้านปิดอยู่ขอโทษนะครับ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 แล้วของยังไม่มาส่งเหรอโอเคเนี่ยได้แล้วตอนนี้ได้แล้วตอนนี้ได้แล้วสามารถเอาขยะทิ้งได้แล้วคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเมื่อกี้บั๊กเมื่อกี้บั๊ก โอเค ของมาส่งหรือยังนะ ของมาส่งหรือยังนะ วันที่สี่แล้วมาหรือยังมาหรือยังมาหรือยังของมาส่งหรือยังของยังไม่มาส่งเลยนี่ผมจะต้องนอนอีกวันหนึ่งนะเนี่ยคุณผู้ชมได้ป่ะได้ป่ะ delay ไหม delay ไหม คุณต้องปิดร้านก่อนโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้อ่าโอเคเนี่ยปิดร้านแล้วอ๋อนี่คือวิธีปิดร้านก็คือปิดประตูโอเคกูรับรู้ครับโอเคละ มาแล้วของใหม่แล้วกูได้ขายแล้วกูได้ของขายของแล้วกูได้ขายของแล้วคุณผู้ชมโอเคนะครับมาเลยอยากขายของมานานแล้ว ขายของขายของเดี๋ยวดูดิโอเค เอาละทีนี้แหละใครมันจะมาหยุดความรวยของไอ้เหม็นวะแค่นั้นมาแล้วจ้า อืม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  อืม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 เมาส์แพงๆต้องอยู่บนบนนะครับลูกค้าคนไหนสนใจเมาส์แพงๆอืมนะครับหรือว่าจอคอมที่แรงๆเนี่ยนะครับร้านเราก็มีขายฮะนี่แรงสุดแล้วนะ <laughs> แรงได้แค่นี้จริงๆฮะคุณลูกค้าฮะถ้าวางชั้นล่างมันจะเป็นอะไรปะสภาพไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวเอาเมาส์ออกก่อนเอาเมาส์ออกก่อนเอาเมาส์ออกเอาเมาส์ออกจอตั้งด้านบนเลยเด่นๆโอ้โหแม่งตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยจอเนี้ย <laughs> ใจเย็นก่อนลุงเหม็นใจเย็นค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวลุงเหม็นก็รวยครับตอนนี้คือมันยังเริ่มต้นนะทุกอย่างมันยังลำบากแต่กูไปเปิดร้านแค่นั้นแหละ คุณลูกค้าครับเรียนเชิญครับลุงเหม็นเปิดร้านแล้วครับผมของเนี่ยมีให้เลือกสรรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีจอนูนที่หายากรับประกันในความ Limited Edition นะครับผมมีถึงสองจอนะครับเมาส์สีดำสุดแรนะครับผมสั่งตรงจากสหรัฐอเมริกาแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหดูโอ้โหนี่นี่นี่มึงมีโจรไหมเนี่ย เฮ้ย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 ทำไงอ่ะเฮ้ยทำไงโอ้โห โอเคโหนี่เราต้องระวังโจรด้วยเนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อเหลืออ่ะ ก็ยังมีอยู่สองและและ และโจรขโมยไปหนึ่งเฮ้อปั๊มของฮะ <laughs> เกมแม่งบัก เกมแม่งบักกูเหลือเชื่ออ๋อมีเปลี่ยนราคาได้ด้วยอ๋อมีเปลี่ยนราคาได้ด้วยเย็ดโคกอ๋อ ของมัน limited นะเนี่ย อ้าวเจ๊เจ๊เจ๊ทำไมอะเจ๊เจ๊ เจ๊อ๋อผมแค่ใส่ราคาเพิ่มไปนิดเดียวเองหรือว่าร้อยยี่มันแพงไปวะคุณผู้ชมร้อยยี่มันแพงไปปะลองก่อนไม่ลองไม่รู้หรอกอันอื่นร้อยสี่อ่ะเออเดี๋ยวลองดูคือบางอย่างอ่ะมันไม่ลองไม่รู้หรอกมันอาจจะดีแต่เราแบบเราไม่รู้ไงปิมเออใจเย็นก่อนเดี๋ยวรอลูกค้าก่อนนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวดูดิมีเงินเท่าไหร่โหการเริ่มต้นนี่มันยากลำบากกันนะคุณผู้ชมนะนึกถึงลุงเหม็นตอนใหม่ๆเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะต้องได้อ่าสินค้าอีกนะครับผมภายในหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวดูดิว่ามีอะไรให้เราเล่นดิคุณผู้ชมเดิมพันสักยี่ห้าก่อนไหมอะไรอะคืออะไรอะอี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 อันนี้แล้วกัน อ้าว เสียตังค์ไปเลยเหรอ <laughs> คือคือยังไงอะคือผมสุ่มได้อันหนึ่งโอ้แม่งโคตรกินเงินเลยอย่างนี้กูไม่มีวันได้หรอกไอ้เป็ดหลอกเงินกูแล้ว แม่งค่าคนงานก็ต้องจ่ายเหี้ยแม่งเอ้ยโอ้ยเหี้ยไม่มีเงินแล้วอะ โอเคเบิกเงิน เบิกเงินมาจ่ายค่าคนงานนะ เฮ้ยเฮ้ยโจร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  โจรโจรวิ่งตามวิ่งตามโจรวิ่งตามโจรวิ่งตามโจรวิ่งตามทันคุณตำรวจโจรแม่งตำรวจไม่ช่วยเลย โอเค กูได้ของกูคืนไหมเนี่ยกูได้ของกูคืนไหม ผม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 ได้ของผมคืนไหมโจรแม่งไปไกลด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนเปมโอเคเดี๋ยวมึงเตรียมตรงนี้มึงวิ่งไปเสร็จปุ๊บมึงกด E ค้างแล้วมึงจะได้ของมึงคืนเปมเดี๋ยวรอหลอดวิ่งนิดนึงนะครับหนึ่งสอง สามไป อ้าวไม่อยู่แล้วไม่อยู่นี่หว่าเฮ้ยเกมแม่งไม่โหลดไอ้เกรดเอ้ยโอเคไม่เป็นไรอุ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โจรลูกค้าลูกค้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณหมดนะครับหมดนะครับหมดนะครับโอ้โหแล้วผมเสียดายนะนะผมไม่เอาคืนได้ป่ะเชื่อผมอยากได้ป่ะวิ่งกูวิ่งอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยผมได้คืน โอเคกูยอมโอเคกูยอมกูยอมเสียอืมมึงจะมาขโมยสินะคือผมว่านะเกมมันต้องมีระบบการ์ดแน่นอนแต่ว่าเรายังไม่มีเงินจ้างคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเรามาดูที่คอมพิวเตอร์มันต้องมีระบบการ์ดช่วยเรานะครับเหมือนกับลุงเหม็นเลยแต่ดูดิว่าเงินได้เงินเท่าไหร่โอ้โหสองร้อยว่ะ เชี่ยอย่างเวอร์ดูที่นี่ไงโอ้โหสามพันห้าไอ้เหี้ย สามพันห้าเลยเหรอโอ้ยกูตายก่อนนะดิเชี่ยมันแพงไป เชี่ยสามพันห้าเลยมันเกินไปเปล่าโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราสั่งสั่งของมาลงต่อตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่านี้ หนึ่งสอง สามโอเคแล้วเราจ่ายเงินเลยรถเข็นจ่ายเงินก่อนนะครับแล้วเราก็วันต่อไปได้เลยครับของใหม่มันจะมาโอเค กูเริ่มมาแล้วไงเข้าวันที่หกแล้วไอ้เหม็นมันเริ่มเป็นแล้วคือผมต้องเฝ้าร้านเลยครับคือถ้าผมโดนโจรทีนึงนี่คือแบบคือเงินก็ยิ่งมีน้อยอยู่แล้วโดนโจรซิลอีกเนี่ยหนักเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องเฝ้าร้านเลยไปไหนไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับอันตรายครับผมตอนนี้บ้านป่าเมืองเถื่อนนะครับผมโจรมันเยอะนะครับโจรมันเยอะไปหมดนี่เอาไม้ไม้มาขายไม้มาขาย แม่งบั๊กอีกแล้ว แม่งเอ้ยแล้วมึงบั๊กทำไม แม่งบั๊กอีกแล้ว แม่ง แล้วมันทำให้ผมติดทำให้ผมอยากเล่นแล้วแม่งก็จากผมไปเปรตเอ้ยแล้วผม save ได้ปะ ผม save บันทึก นี่เราบันทึกให้เราออกเกมเข้าใหม่โอเคเจอกัน part หน้าเลย part นี้พอแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับคุณผู้ชมสำหรับเอ่อมันชื่อเกมอะไรนะ Gamer Shop Simulator นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับถ้าท่านที่ชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเออโพอย่าให้เห็นหน้าจอป่านะมันมันมีหนังโป๊อยู่ในบันไล นะครับ